มัดมีเยอะเลยมัดพอดีน้อยๆนี่เขาเจ้าก็มัดเอาตะเก้านี่เขาเจ้าเสื้อเป่าจ้าน้ำน้อย
Đâu răng răng.
ไหน ไหนเอา
Cô không biết chứ cô.
เอาของเบ็ดเอ้ เช็ดตัวนี้
Nhau.
โอ้
ชายไปห้างเลยชาย
นี่ ฮะสิเลยไม่หาง นี่ นี่บ่ไม่หางนะ ฮะเด้อเบิ้ง <laughs> มาเอามาแต่เลยไม่หางนี่ฮะ อืม โอ้ดำหน้าแล้วเนาะ สะบัดเนี่ยนุ่ม เขาเจ้า <coughs> อยู่หน้าหน้านี่จะเป็นหน้าติดบ้านทุกคน หน้าติดบ้านนี่เลย เจ้าปูอ้อยปูเผลอไว้อยู่แคมแคมบ้านนี่แหละแคมหน้า ห้ามโหเข้าไปห้างก็จะเป็นบ้านเลย บ้านเฮิรนก็จะตั้งใหญ่ไปตามแนวทางนี่แหละทางนั้นจะเป็นทางทางรถนะ ชุดปูจนฮอดฟ้าโห้ยไปแหละอ่าบ้านสมลู่นี่มีสองสองคุ้มทุกคนเลย อ่าฟ้าโห้ยเบิ้งนี้ห้วยห้วยลู่ขั้นกลางนะ ด้านนี้จะติดแปะกับเซ่บางเหงทุกคน เบิ่งความดุมันของเจ้านะเสียหญ้าแปลนตื้อตามขั้นถือว่ามีมีหญ้าจักเส้นเลย นี่บอดจุดปล่อยน้ำอยู่นี่บอดนึงปล่อยน้ำ ทั้งอาบทั้ง ดื่มทั้งอาบทั้งซักเครื่องซักของที่นี่เลยครบชุดในบอนเดียว มันเป็นล่อเลี้ยง เข้าพร้อม ต่อไปได้หลายเฮือนะ โอ้โลกาเนาะ <laughs> ยันบ่ฮะ เย็นเลยเนาะ จัก จักจักมือแล้วโลกานี่ ฮะสีเบื่อน้ำรุยนี่ <laughs> เฮ้ย <laughs> เอา เรือพักกันโหบัดนี้ <laughs> โมโห พระเจ้าไม่รู้จักภาษาเลย โอ้เออ มัดน้อยๆเนาะ มัดกาเขาเจ้านะ มัดมีเยอะเลยมัดพอดีน้อยๆเขาเจ้าก็มัดเอาตะเก้าเนี่ยเขาเจ้าเสื้อเป่าเสื้อกระสอบ <laughs> โอ้นางนางล่างเบโลดเนาะ ขับบอกกันเลยเบิ่งลองเบิ่งลอง โอ้ลกง่ายๆทุกคน ลกพลอยดีเพราะว่าดินมันนั่น ดินมันเหลว อ่าชะรอโจ้ไหน โดยโจ้ไหน ตะดังไง โอ้มีจักซื้อแนวพันธุ์ซ้ำ น่าจะเป็นข้าวท้าเราค่ำมีจักสลาคอยเบิ่งกันตอนเขาเจ้าเก็บเกี่ยวนะ กินข้าวแล้วบอกมันนี่ จ้าน้ำดอย
Nấu răng cái răng.
ไหน ไหนเอา
Cô không biết chứ cô.
เอาของเบ็ด <laughs> ของเบ็ด
Giờ không biết không biết đâu.
โอ้คักเนาะหนังลกในนี้เลยเนาะ โอ้มันก็บ่เจ็บเอวแล้วนี่มีเจ็บเอวได้พากันนั่งล่างเพิ่นล่างมันเขาเจ้าจะ ขอให้ลกเลยนะมีฟ้ามีลกแบบมีฟ้ามีฟังแม่เพิ่นก็นั่งก็เติดอยู่ในนี้เลย <laughs> คักเขาเจ้าลกกาทุกคนเลยอ่าช่วงปีก่อนๆค่อยก็เคยลกอันนํพี่น้องเผ่าบรูที่ว่าดำหน้านะ แต่ช่วงอยู่จุดซุมละโกแล้วก็ลกแบบนี้ละลกคือเขาเจ้าลกอะไรเมื่อเช้ามากก็ เอาเสื้อเป่าแล้วก็ไปดำ เจ้าดำแล้วตัวนี้เธอนี่ดำแล้ว หน้าหน้าทงนี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะเขาเจ้าจะดำไปหมดแล้ว อ่ะเจอสามคนนะลกลกกา สามคนนะลกกาได้ลกแล้วก็ อ่าห้าคนนี่ดำ ห้าคนเขาแบ่งหน้าที่กันดีได้แบบลกหมดมือเลยพวกเลยลกการ อ่าทีมดำนี่ก็ดำหมดมือเลยนี่ โอ้ <laughs> เสียงรถไถแซ่ๆโอ้ขึ้นฮอดบรรยากาศตอนนั้นเดือนหกเดือนเจ็ดถ้าว่าอยู่บ้านเฮานะแต่ว่าแถวนี้เดือนหนึ่งเดือนสองเขาเจ้ากำลังลกกาดำหน้าแซงนะ เขาเจ้าเฮ็ดหน้าได้สองฤดูก็คือหน้าปีแล้วก็หน้าแซงนะสามารถเก็บเกี่ยวเข้าได้สองเธอ นะกะ กะผลผลิตมันกะถ้าว่าผลผลิตมันได้หลายมันกะกุมอยู่กุมกินนะ เฮ็ดสองเธอ เอ้าแต่บ้านหน้าก็มาฮอดพี่นี่ โอ้ เออใช่บ้านเดียวเนาะ
ดำกา
จากมือแล้วมาพี่นี่ จากมือแล้วมาพี่
เอาไปมือมือนะเจ้า
อ๋อมาเอามาซอยเขาบ่
ช่วยน้องเอ้ย
เออซอยน้องซอยเอ้ย อืม ก็เสียเสียเอาแห้งกันนะเขาเจ้าก็มาซอย อันนี้บ้านแต่บ้านหน้าค่อยไปได้เลยบ่อนค่อยสอนไปได้นี่ มามาดับหน้าซอยพี่น้องเขาเจ้า อันนั้นกะ สองสี่หกคน เบื้องนี้นะหกคนดับนะ แต่ว่าสามคนสองคนโลกา ไปเลยเปล่ากล้าบอลนะ อืม เออบ่แข็งเนาะแต่เบิ่นเล่งครับ <laughs> บ่แข็งนะอ่อนอ่อนดิน เขาเจ้าจับกาเนี่ยจะแตกต่างกับกับสมเฮาจับเด้เขาเจ้าจะ เขาเจ้าจะปิ้นปลายกาออกมาเนาะ ชาวบ้านนี่ก็กำลังขุดเคี้ยวดับหน้าแซงนะเอาแห้งกันทุกคนเลยนี่ตัวนี้นี่จะเป็นอันคูโบมเลย นี่คูโบมคูโบมในยุคสงครามนะอยู่ในนี่ก็ พืชผักที่ว่า หากินได้ง่ายนะมีอึดทุกคนเลยนี่นี่นี่ ตามคูโบมนี่เลยอันนี้คือผักปลอดสารพิษนะทุกคน นี่ผักปลอดสารพิษนะบ้านเราเอิญผักเนาะนี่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 บ่แพ้แถวนี้เอ้ยอันนี้อยู่แนวกินนะนะตามโหหายไปหน้าทุกคนเอ้ยสะอ่อนนี่แหละ ชีวิตสวรรค์บ้านหน้าทุกคน เยอะเพลอหากินตาม อ่าโหหายไปหน้าแถวนี้ละมีอึดแนวอยู่แนวกินนะ อันนี้เฮ็ดไหม ตะตะละตะไม้หน่อยเนาะ
ตาทำไม
โอ้ สาวไม้เลยยังเฮอหนึ่ง ยังเฮอหนึ่งยังตาหนึ่งที่มีมีนำ เขาเจ้าก็ขุดลงไปก่อน ขุดขุด โอ้หลายปีนี่
ยังอีก
โอ้ยังหลายเนาะอยู่พูดกับแมนเนาะ
เออยังล่ะเออ
โอ้หากหากเฮ็ดปีนี้บ่ตัวนี้
เออ
อ๋อ ปีแต่เก้าฮอนนี้
เออแต่เก่าเนี่ย
เออปีแต่เก้าฮอนนี้ได้ผ่านมานะอันนี้เราเฮ็ดมาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่โอ้ยังหลายตาเนาะลงหลุมเนาะ
ยัง
จากปีแล้วขุดตัวนี้นะ
ยัง
ซิกระหม้อน้ำตาลำเนี่ย
นี่ ทำไม
อ่ะ
บาปเพิ่งมาเออ
สองสามปีเพื่อสิได้ซำนี้เนาะ
เออ เออ
อ๋อ ได้อีลาวอีเลอร์ได้ทุกคนเพื่อน เพื่อสิได้หน้าแต่ละเฮอแต่ละตายนะใช้เวลาสองปีสามปีเพื่อซำนี้คือว่าแล้วมันดินมีเพ่งไงขุด ใช้ล้อสุกไปขุดแต่จากจากที่สูงไปเทาะเสื้อบอลตั้ม เพื่อสิได้เอารถไถมาไถเนี่ยโอ้สองปีสามปี ก็ไม่มีทุนห้อนเด้ถ้าว่ามีทุนห้อนเฮาเอารถจักรรถจกรถเปลือมากวาดกะ ก็ได้ไว้อันนี้เฮาใช้แห้งขุดเอา บางเทื่อก็เอาแห้งเฮ็ดรับจ้างละว่านเอาบางคนกันนะ
เอา
เอาแห้งกันบางเทื่อก็ อ่ากินเป็ดกินไก่นะ สิบคนยกตัวอย่างว่าประมาณนี้คอยเฮ็ดเทื่อเล็กๆน้อยเพื่อจะได้หน้าแต่ละเฮือมีธรรมดาทุกคนนะเขาเจ้าเราก็มีแผนสีเฮ็ดเบิดอะนะ ก็ปีแล้วนี่ได้จากเข้าจากเป้าปีแล้วนี่
ได้แล้ว สามสิบปลาย
สามสิบปลายสอบ
เออ
นั่นกุ้มบ่กุ้มกินบ่
บริกมดอก
บ่กุ้มประชากรหลาย จะคนเหินเจ้า
สี่คน
สี่คน
เออ
สามสิบสอบ
เออ
โอ้กินหลายเนาะ <laughs> บ่กุมเนาะ
เออบุกุมดอก
เออเข้ามันมี
ท้องเป็ดท้องไก่นึง
เอ
เออเออ
อเกือเป็ดเกือไก่น้ำแม่นแหละแม่นแหละแม่นโอ้เฮ็ดกินนี่นี่กินข้าวง่ายอยู่พี่เลย
เออ เออ
แต่จ้าโดยปานไหนเลย
กินนี่เลย
โอ้บ่ได้หึ่นเฮินเลย
บ่
เจ๊เจ๊
มันแล้วคน
เจ๊เจ๊ในตะเบิดโจรเลย
บ่
โอ
มันสบายนี่ยาก
้ <laughs> ถึงว่าหน้าติดบ้านก็ตามเขาเจ้ากินข้าวอยู่พี่เลยนะ
เออ
ได้เฮินซาดบ้านช่องก็คือแถวนี้แหละนี่เฮินแล้วนะแต่ก็ไม่ได้เฮิน
เออ
กินอยู่นี่เลย
เออกินนี่เลยสบาย
แสดงว่าไม่ได้พักผ่อนเลยนะพักผ่อนตอนกินข้าวบ่
เออตอนเขาเว้ย
โอ้ ลู่ลู่เธอจ้าโดยพักผ่อนตอนเข้าอืม ตัวละนอนนี้เนาะมอมจะโดยเบะไหนไหม โอ้ ลู่นี่นะบอนเฮ็ดบอนนอนมัดจุลไทยฮั่นนี่ นี่แหละชีวิต ที่ชนบท สาวหายสาวหน้าเออมีผู้นึงนอนอยู่นี่เนาะ นี่กำลังนอน <laughs> เอ้ยอันนั้นไหนบ่
นะ
เอ้ย เอ้ยผู้นี้บ่น้องมันน้องหมอนี้เนาะ
น้องมัน เออ
เออนี่ เม่ไปโลกาจะพ้นดำหน้าจะพ้นผัวกับคุดนี่นะ
เออ
อืมมาก็นอนพอมาได้บาทนี่นะ โอ้กินก็ล่อเนาะเฮ้ยเนาะ จาก็ล่อได้นี่ มาก็นอนโอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่เลยตาจ้ามาได้เลยเนาะ เอียนลึ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเป็ดโคเป็ดโคไก่ได้สู่กันกินไหม <laughs> กินเมงพร้อม ส่วนหลายเขาเจ้าก็ใส่สวานในขุดเลย อ่าใส่สวานเนื่องจากว่าป้องกันย่านอัน ถือระเบิดถ้าว่าใส่จกเนี่ยอันตรายกดขุดปึ้งลงไปมันถือระเบิดแตะบึ้มเลยอันนี้เขาเจ้าคอยขุดเอาเนื้อที่ที่เขาเจ้าเฮ็ดหน้าเนี่ยส่วนหลายก็ทีมงานเก็บกู้ระเบิดมามาโคดแล้วนะแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยก็มีแน่เจอคอยคอยขุดคอยขุดเอาเอาเสียมสวานคอยขุดคอยไงไปเทละน้อยนะเพราะว่าย่านมันถือสะเก็ดเหล็ก สิ่งต่างๆและย่านมันเป็นอันตรายต่อ ครอบครัวต่อต่อชีวิตได้ถ้าว่าบึ้มมาโอ้ยอันตรายเพราะว่าพื้นที่เขตนี้ล้วนแล้วแต่ อ่ามีแต่สิ่งเศษเหลือจากสงครามสงครามเวียดนามนะ กะค่อยกะสีผ้าทุกคน ยางเลาะตามทงหน้าแซงของบ้านซบลู่นะมันนี่ อ่าอยู่เขตจุดสุ่มเจียงตูบเลยพี่น้องชาวไทยเอิ้นว่าตำบลนะจุดสุ่มแม่นตำบลเด้อทุกคนเด้อบ่เฮยยันมีมีผู้มีหลายคนที่ว่ามีเฮาเจอว่าตำบลนี่คือจุดสุ่มมาละผู้บางคนก็ถามมา คอมเมนต์มาถามว่าเจ้าหอมว่า จุดสุ่มในเมียนเพลอวะนะ กะตำบลเด้อพี่น้องชาวไทยเอิ้นตำบลนะ เขตจุดสุ่มเจียงตูบนี่มีบ้านที่บ้านที่มีเงื่อนไขเฮ็ดนา นี่ก็มีเพียงแต่บ้านหน้าแล้วก็บ้านซบลู่แล้วก็บ้านตะลุ นะวิทย์หันแล้วก็แม่นบ้านลูเซเลียนะ และเรือหันแล้วมีมีเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่ที่ว่าเป็นผู้ก็เลยมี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 ความสามารถเฮ็ดนาได้นะแถวนี้แหละหลายกว่าหมู่คือบ้านซบลู่แหละมีมีเนื้อที่หน้ากว้างกว่าหมู่นะเลาะตามซ่านเซ่บเฮงตะกี้ซ่านเซ่บเฮงฮอดพีนะมันขอยับลงยับลงฮอดปุ๊ จนฮอดผู้เขียวเขียวทุ่มพุ่นละ โอ้ยเวลาคอยคำลงแรงทุกคนนะชาวบ้านกำลังขมุกขมูลกับมันการลุกลุกก้าดำหน้าแช่งได้แบบนี้ แล้วตอนนี้ประมาณเดือนหก เดือนห้าเดือนหกเล่านะประมาณวิทย์สงกรานต์เขาเจ้าก็เกี่ยวเข้าตัวนี้แล้วก็ ตกก้าไม้อยู่ในหน้าปีได้บ่านะเฮ็ดหน้าได้สองฤดู บ้านชวนบ้านชวน โอ้ดำหน้าเลยเนาะ <laughs> กาเขาเจ้านี่ แต่ยังน้อยเขาเจ้าดำเท่านี้นะเขาเจ้ามันจะไม่ได้ยาวคือกาแถวบ้านเฮากาบ้านเฮา มีมัดยาวมัดใหญ่นะแถวนี้เขาเจ้าเฮ็ดน้อยๆน้อย ลกแล้วแล้วก็เอาลงมาเฮอนี่เลย โอ้นี่ป่าป่าที่เขาเจ้าซ่อนนะนะ
โอ้ยจะได้ขาย
เจ้าแซวอยู่ หืม ตัวกระรอกบ่
โอ้
โอ้
ต้องกลอกฮะ
อันนี้เบิร์ดเสียเลยนะเสียคือ
โอ้เชียเลยก่อนเลย้
โอ เก็บป่าเนาะ
โอ้เก็บปากเก็บห้อยเลยลูกเอ้ย
นี่นี่ป่าในแซวๆอยู่นะ เก็บป่าเก็บหอย
เออ
โอ้สับสิกินเอ้ยนี่
เออฉันจะกินเออ
อาหารแรกเนาะ
เออ
อืมโอ้น้อยๆก็เก็บเป็น <laughs> อันพอยเตโตยอันแน่
อันถ้วยเต้นโตเนื้อขมางไอ้จาก่อนโอ้
เออ เออเลอะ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  แล้วเสียเสียตัวมะ เสียตัวนี่
เสียผียุ่งหลัง
โอ้ เอาไปล้างนี่ก็ขาวท้วนเลยนี่มีแต่ป่าเลยนะคล้ายๆคือปลาซิว <laughs> ล้างเสื้อสวิงขึ้นบ่บัดนี่ ฮะตกตรงกี้ โอ้บ่ได้ เราเราไปหามาโฮมโฮมโฮมเฮากันนี่นี่ นี่โฮมกันได้หลายแล้วนี่ อันนี้เอาไปมกกินโอ้แซ่บสุดยอดเลยอันนี้อาหารอาหารสดจากหัวไห้ไปหน้าจากธรรมชาติทุกคนเลยนี่ฮอนยามเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้ามากก็ได้กินปูกินปลาตามเฮือไห้เฮือหน้า มันคือความสุขที่แท้จริงที่หาได้ยากทุกคน เออนี่แหละ หลายเจ้ากำลังเสียงรถไถวุ่นวุ่นแซวแซวอยู่ โอ้เฮ้อนี่มันลุบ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  แต่ว่าเลิกนะเกือบเพ่งหัวหน้าแข็ง
โอ้ยเนาะ เฮ็ดคอยอ่ะ
โอ้
ต้องเอาชบอวะ
เออตัวนี้มัดเยอะเติบได้ตัวนี้
ตัดโจตัดเยอะให้
กะประมาณกาเขาเจ้าลกดำนี่ก็ประมาณเก้าเส้นทุกคนเลยเก้าเซนติเมตร โอ้หนังเลยเนาะ หนังลกเลยเนาะ ตะกูเลย <laughs> ไหน
จักมองเลยลูกปะ
เดี๋ยวนี้หมอ
เออ
สามโมง
แต่ชามอง
สามโมงนะสามโมงแล้ว
แต่ชามองลูกล้วนนะแก
เออสามโมงนึง
นี่
จักโมงเลิกนี่
โอ้เท่าเนอะดังมาละที่อันเนอดังชีมองที่ทำบนเราชัวแน่ไอ้ทำไมอันนั้นโอ้ยตก
ฮะ เอ อเลยเลย
โอ้ โอ้ใคร
ค่ำบ่ เอ็นได้รุยนะ
มันเอ็นเอ็นรุยแน่แล้วขอ้พูดพ่อยอันเนอะแน่
โอ
เอ็นเด้
อืม แหม โอ้สบายสบายสบาย
เออ
อืมโอ้สบายนี่ แต่ว่ามันบอกมันบ่หาดไปทุกคนเลย ลกเส้นเลยได้เส้นนั้นเลยเพราะว่าดินมันเหลว อืมอืมอืม นะหวนคืนอดีตเคยเฮ็ดหน้าอยู่ดอกคอกระได <laughs>
เมื่อเคยตาเด้
อืม บ่ได้ตัดเลยหางมันดำเลยบ่สะบัดเลยแต่บนกึดหนึ่งดังเลยเนาะ
เออฉบับเลย บุญกึดตัด
เออบ่ได้ตัดหางเลยเอาไปดำเลย
น่าคูไหม อ๋อวิ
<laughs> คู่ <laughs>
โอ้อัน อันอาวิทบ้านไหนเออ
นะเฮาสอนอยู่บ้านหน้าได้
เออเออนวลนั่นอาวิเลีย
อืม เอาแห้งกันบ่ในอีกกล้องนะ
ตา ไอ้ก้องเหรอ
โอ้อีกกล้องอีกกล้องแนวแห้ง หนึ่งสองสี่หกเจ็ดคน มืออื่นนี่ดำบ่มืออื่นนี่
ยัง
ยังจักมือโลกานี่
ไหนไอ้
เออ
đang thế mà ăn mù chay này
รุยนาย
Ừ
โอ้มอมรุยกินสะบัดเลย
Ừ mồm rưỡi
เออ
rưỡi này
เออ
À bao bữa này à.
อ๋อลกมือเดียว เออลกมือเดียว
Ừ anh ơi cô có phải mới bao mã này.
ลกมือเดียวแล้วมือละดำบ่ปะเนอสวัสดปะเนอ
Ờ ờ bắt được
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ได้
Ừ
แบบว่า
Họ mà mà hết vai vai à.
มือ มือหนึงละลกกาและมือหนึงดำนะอาจจะแตกต่างกับอันภาคผู้ไทยเฮาเคยลกแต่ว่าผู้ซุมเฮาละเตอะยามแรงซุมเฮาละคาบแรกแล้วแม่นลกกาคาบเช้าแล้วแม่นดำนะในแต่ละมือแต่ละมือต้องได้ดำนะเขาเจ้านี่ลกลกมือมือเลยแลผู้ชายจะคาดไถไว้คาดไถไถไถไว้เรียบร้อยแล้วแม่ยิ่งเขาเจ้าก็จะลกและมือมือต่อมาเขาเจ้าดำทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะดำหน้าเลยก็อีกตามการวางแผนของแต่ละครอบครัวก็มีคือกัน
Không hay là pray. Ừ pray cho.
แต่ข้อสอ่อนแต่เจ้าลกนี่หนังเลยนี่สบายหนังไปเด้อแบบเดียวก็หนังรถเมล์ไปสวัสดิ์เลยนะนี่ <laughs> หนังตั้งเพอตั้งมันอ่าหนึ่งมามันก็มีผลดีคือมันมีเจ็บเอวแต่เบิ่นอีกอีกเนาะ
Ờ ใช้ไม่ห้างเลยใช้
อืม ฮะสิเลยไม่หางนะนี่นี่บ่ไม่หางนะ
อ้าว
เออเบิ่ง <laughs> มาเอามาแต่เลยแม่หางนี่เหรอ
ห้างกี่
ฮะเอา
ให้ประมาณมาไม่ห้าง
มามาแต่เอาโพบ้านเลย
โยมแม่ให้แม่เท่า
ฮะ มาแต่เอาบ้านเลยมาแต่บ้านเลยแม่หางนะ
บ้านนี้บ้านสิลูนี่จับ
เออ บ้านชำลูนี่เนาะเอาอายบ่เอามือบังไว้แล้วเบ้อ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  <laughs> ผู้เดียวบ่แม่หางนะเออเอาสาวแม่หางเออแม่หางก็ยังงามอยู่เลยเออหนึ่งอ้อได้เอาวอโนโฮโมนย่อกันโหซื้อได้ทุกคนนะ <laughs> เรียบร้อยแล้วไทยนะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่ามือจะแล้ว
มือน่ะดำเลยบ่
อ่ามือจะดำแล้ว
โอ้
เป็นได้ได้เป็นยังใบเขาเนี่ยเป็น
โอ้ได้ได้ได้สำนี้โอเคพอดีดำแล้วสำนี้นะโอ้น้องเพิ่นผู้น้อยนั้นยังหาเก็บป่าอยู่ทุกคนนี่แหละความสุขของชนบททุกคนเอ้ยหาเบิ่งได้ยะโอ้ยคำแรกเมื่อก่อนเด้อจู้จู้ขอบเจอเด้อขอบเจอเด้อ <laughs> คันว่าซุมเฮามีมาเฮาก็มีเห็นว่าเฮามีฮู้มีเห็นว่าชาวบ้านเขาเจ้าใช้ชีวิตอยู่ในเลอนะตามภูตามผาแต่เขาเจ้าก็มีความสุขกับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาการใช้ชีวิตอยู่ตามชนบทไม่ได้แข่งขันกับเงินอ่าเรทเงินหึนเท่าเลอเท่าเลอนะไม่ได้แข่งขันกับสินค้าเขาเจ้าพอเพียงแต่ว่าเขาเจ้าแข่งขันกันอ้อให้งานนะแถวบ้านนอกนี่แถวบ้านผู้ดอยเขาเจ้าแข่งขันกับปุมะคิดปุมะเขือปุยานี่อันนี้คือข้อแข่งขันของเขาเจ้านี่นะเขาเจ้าจะมีแข่งขันกับยุคเศรษฐกิจคอยมีหูว่าเลทเงินหึนเทเลอเทเลอมันนี้คอยมีจักนะพอเพียงแต่ว่าค้ำมากะมะนาวกะเฮานอนห่มผ้าแล้วกะตื่นเมื่อเช้ามากะตักน้ำตามข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหันหน้าเฮาป่าเฮาโด่งหาหาเงินหาคำตามฤดูกาลนะอันนี้คือความสุขอันนี้คือชีวิตการเป็นอยู่ที่แท้จริงของพี่น้องชนเผ่าตรีเฮาอยู่ตามชนบททุกคนเลยบ้านนี้เป็นบ้านหนึ่งที่ว่ามีวิวธรรมชาติงามทุกคนเลยมุมสามร้อยหกสิบองศาล้วนแล้วแต่ผู้อ้อมหอบนะเส้นทางเนี่ยก็เลาะเลียบไปตามใจผู้ต่างๆตามขบวนรถจกรถเลยไปเฮ็ดตามเส้นทางนะแต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านก็หน้าที่เพิ่งพอใจคือเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดหน้าได้สองฤดูแล้วก็ครอบครัวเริ่มมีกุ้มกินเขาเจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดหายตื้มนะสิ่งที่นี้แหละคือเขาเจ้ามีความสุขอยู่กับการดำรงชีวิตอยู่เขตชนบทเขตให้ไกลช่องลีทุกคนเลยเอาวันนี้ค่อยก็ค้ำเลยค้ำแล้วก็สิได้เดินทางบัดนี้นะค่อยก็สิได้มือพักผ่อนอยู่บ้านหน้านะและมือหน้าค่อยสิพาทุกคนไปเที่ยวอยู่แถวบ้านก๊อกบ้านลากตามหมู่บ้านต่างๆที่ว่าเลาะเลียบตามมันแม่น้ำเซบังเหงนะว่าวิถีชีวิตในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมันเขาเจ้ากินอยู่ในเลยนะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการชนบทนะเพื่อมีเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆทุกคนเลยสิ่งสำคัญก็อย่ากดห้ามโฆษณาทุกคนเพราะว่าโฆษณาคือค่าน้ำมันรถนะอ่าทุกโฆษณาที่เข้ามาในวิดีโอของวา Syhome นี้ล้วนแล้วแต่เป็นค่าน้ำมันรถค่าเดินทางสิ่งๆต่างๆนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโฆษณาเลยทุกคนเลยเอาบัดนี้บา Syhome ก็สิได้อำลาพาจากไปก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปเลยทุกคนเด้อสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี